สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ กับอ่า channel นะครับ ช่อง channel เกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับก็จะมาในส่วนของงานลูกค้านะครับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ที่ทำเสร็จเมื่อคืนนะครับ ที่เมื่อคืนผมบอกว่าเป็นกล่อง เอช วัน เนี่ยผมโทษทีนะครับ ผมลืมไปนะครับแต่จริงๆแล้วคือเป็นกล่องกล่อง K-bar เหลืองนะฮะกล่อง เอช วัน นะก็คือตัว ห้าศูนย์ห้า ที่จะทำในคืนวันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ หรือกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ผมก็มา test กับลำลำของลูกค้าชีวิตสโลไลท์นะฮะแต่ว่า ผมตั้งเป็นบิน hop เดินทางนะครับ ไม่ได้แบบบิน สาม ดี อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าวิทยุตัวนี้ก็คือพอเล่นได้ แต่ว่าความ ยังไงล่ะ ผมก็ เอาเป็นว่ามันตอบสนองช้านิดนึงนะครับ แต่มันก็พอเล่นได้นะครับ แต่จะได้ดีกว่านี้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนวิทยุนะครับ แต่ตัวนี้ก็เล่นไปก่อนนะครับ ประหยัดงบประมาณนะครับ ก็ช่วงที่เราฝึกบิน hop เดินทางนะครับ บิน เอ่อหรือว่าจะหันหัวสี่ทิศหรือว่าจะหมุนอะไรก็แล้ว แต่ตัวนี้ก็พอฝึกได้ นะครับ แต่แต่ถ้าเกิดว่า สาม ดี ปุ๊บเนี่ย อาการหางต้องแม่นนะครับ เพราะว่าช่วงที่หงายท้องตีลังกาเนี่ยหางเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นเราต้องมองหางนะครับ ถ้าเกิดว่าหางมันแวบแวบไปนิดนึงก็คือ เราก็อาจจะทำให้เราหลงได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมลำนี้นะครับ บิน hop เดินทางกับชีวิตสโลไลท์นะครับ กับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น speed Hobby Wing หกสิบ แอมป์นะครับ ชุดของมันเลยนะครับ แล้วก็ ยกพีเป็นของ ALZ นะครับ กันหางก็จะเป็นของ ALZ ทั้งชุดเลยนะครับ กล่อง K-bar นะครับ มอเตอร์ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เค วี แล้วก็ที่สำคัญใช้เป็นแบตตัว หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ตัวนี้นะครับ บินได้นานแน่นอนนะครับ อันนี้จะเป็น สี่สิบห้า C C เยอะมากนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ความจุ แต่ว่าน้ำหนักก็จะมากกว่าเดิมนิดเดียว แล้วก็ใส่ ใส่ช่องนี้ได้พอดีเลยนะครับ โอ้ยติดนิ้ว เนี่ยครับ ใส่ช่องนี้ได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูมาชมกันเลยนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับก็ วิธีการเล่นนะครับ เปิดวิทยุขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดโฮนตรงนี้เข้ามาก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เสียบ แบตนะครับ แล้วก็รอให้กล่องมันเซตตัวนะครับ สังเกตว่าตรง swap plate อ่ะมันจะขึ้นลงจึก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 สองทีนะครับ อ่ะทีเดียว โทษทีโทษทีขึ้นลงจึกจึกแค่ทีเดียวนะครับ แล้วเราก็ใส่ canopy เข้าไปนะครับ อ่าเสร็จแล้ว ตอนที่เราจะบินนะครับ เราก็ปลดโฮนตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการบิน พอเราเร่งนิดนึงมันก็จะหมุนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล้องใส่หมวก เพื่อที่จะทำการบันทึกคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ช่วงเวลาบิน ช่วงเวลาบินผมไม่สามารถที่จะเล่นด้วยถ่ายด้วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเอาโทรศัพท์เหน็บไว้ที่ขาที่ออกแบบมาที่ใช้ในการถ่ายคลิปโดยเฉพาะนะครับ นี่ครับ บินฮอบเดินทางนะครับ กับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ ของลูกค้าชีวิตสโลไลท์นะฮะ แบบนาข้าวแบบนี้เลยนะครับ นาข้าว แต่อย่าตกนะ แหวกข้าวไปเก็บนะครับ บินฮอปเดินทางนะครับ วิทยุ FlySky ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ในเรื่องของการตอบสนองเนี่ย มันก็จะช้านิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับพวกวิทยุฟูตาบ้า หรือว่าจะเป็นวิทยุแบบ อ่า ดีๆ ราคาแพงๆ พวก Radio Link อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็พอเล่นได้ ถ้าแบบว่าเราประหยัดงบประมาณนะครับ นะครับ บินฮอปเดินทางนะครับ เบสคมกริบเลยเป็นเส้นเดียวเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ช่วงเย็น อ่า บ่ายๆแก่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะครับ กับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ลำนี้นะครับ ครับบินข้ามฝั่งนะครับ มีรถวิ่งมา วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า อ่า เมฆเยอะนะฮะอ่า มีรถวิ่งมาแน่นอนเลยเนี่ย เดี๋ยวผมลงขอลงก่อนนะครับครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ลำนี้ของลูกค้าชีวิตสโลไลท์นะครับ ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ บินได้ปกตินะครับ แล้วก็ อ่า ลูก- ลูกค้าสั่งแบตไว้สามก้อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะจัดส่งไปให้เย็นนี้เลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าโอนตังมาครบหมดแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากได้ฮอไปเล่นสักลำนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าโทรติดต่อมาทางผมทางเบอร์ด้านล่างของคลิปนะครับ ที่ผมจะลงไว้ทุกคลิปเลยนะครับ อยากได้แบบไซส์ไหนแบบไหนอะไรยังไงก็มาเข้ามาคุยกันนะครับ ในราคาเท่าไหร่อะไรยังไง ตรงนี้ก็คือรายละเอียดมันมีอีกพอสมควรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าก็เป็น ห้าศูนย์ห้า แล้วนะครับ สวัสดีครับ